สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่เมื่อคืนวันที่สิบสี่ก็ happy อีกแล้วนะครับสามบินกินเต็มทุกบินเลยนะครับบินแรกเป็นอิตาลีนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะมอลต้านะครับสี่ต่อศูนย์ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่ออิตาลีนะครับสามลูกครึ่งผลสรุปนะครับบินนี้กินเต็มบินที่สองเป็นฮังการีนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียนะครับสองต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้สูงไปในเรทสองลูกนะครับจบเก้าสิบนาทีสกอร์รวมคู่นี้สามลูกนะครับกินเต็มและบินที่สามเป็น ยู เอส เอ นะครับที่เปิดบ้านแพ้เยอรมันนะครับหนึ่งต่อสามทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้สูงไปในเรทสามลูกนะครับผลสรุปนะครับบินนี้น้ำล้นๆครับกินเต็มส่วนในช่อง YouTube เมื่อวานนะครับที่ให้ไว้หกคู่นะครับเข้าไปสามและก็ตายไปสามคู่แรกยูเครนเปิดบ้านพบมาซิโดเนียครับคู่นี้เจ้าบ้านยูเครนต่อครึ่งกับลูกเลยรองไปที่มาซิโดเนียนะครับจบเก้าสิบนาทีนะครับเป็นยูเครนที่ชนะมาซิโดเนียนะครับสองต่อศูนย์คู่นี้ตายนะครับคู่ที่สองไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านพบซานมาริโนครับคู่นี้เจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือต่อสามครึ่งครบสี่เลยรองไปที่ซานมาริโนนะครับจบเก้าสิบนาทีไอร์แลนด์เหนือชนะซานมาริโนสามต่อศูนย์คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่สามสโลวีเนียเปิดบ้านพบฟินแลนด์ครับคู่นี้เจ้าบ้านสโลวีเนียต่อครึ่งลูกเลยรองไปที่ฟินแลนด์นะครับจบเก้าสิบนาทีเป็นสโลวีเนียนะครับที่ชนะฟินแลนด์ไปสามต่อศูนย์คู่นี้ตายนะครับคู่ที่สี่อิตาลีเปิดบ้านพบมอลต้าครับคู่นี้เจ้าบ้านอิตาลีต่อสามครบครึ่งเลยต่อไปที่อิตาลีนะครับจบเก้าสิบนาทีนะครับอิตาลีชนะมอลต้าไปสี่ต่อศูนย์คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่ห้าเดนมาร์กเปิดบ้านพบคาซัคสถานครับคู่นี้เจ้าบ้านเดนมาร์กต่อสองครบครึ่งเลยรองไปที่คาซัคสถานนะครับจบเก้าสิบนาทีเป็นเดนมาร์กนะครับชนะคาซัคสถานไปสามต่อหนึ่งคู่นี้เข้าไปครึ่งครับและคู่ที่หกฮังการีเปิดบ้านพบเซอร์เบียครับคู่นี้ราคาเปิดออกมาให้เลือกเลยเลือกไปที่เซอร์เบียนะครับจบเก้าสิบนาทีเป็นฮังการีนะครับชนะเซอร์เบียไปสองต่อหนึ่งคู่นี้ตายนะครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี พี สามคู่วันนี้ก็กำไรเน้นๆครับแตกเต็มสามบินเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อคืนใครตามราชันก็รับทรัพย์ไปด้วยกันครับเดี๋ยววันนี้จัดกันใหม่นะครับคัดเน้นๆเหมือนเดิมครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย
และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ
สำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ หก คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันอาทิตย์นี้นะครับก็ยังคงเป็นทีมชาตินะครับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ลงเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับก็คัดมา หก คู่นะครับมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube ของราชันบอลเต็งกันครับคู่แรกเป็นจอร์เจียนะครับเปิดบ้านพบไซปรัสคู่ที่สองเช็กนะครับเปิดบ้านพบหมู่เกาะแฟโรคู่ที่สามเป็นนอร์เวย์นะครับเปิดบ้านพบสเปนคู่ที่สี่เวลเปิดบ้านพบโครเอเชียคู่ที่ห้าโปแลนด์นะครับเปิดบ้านพบมอลโดวาและคู่ที่หกโรมาเนียเปิดบ้านพบอันดอร่า ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นการพบกันระหว่างจอร์เจียนะครับเปิดสนามมิเคลี่มิสเคซักเฮโรบิชครับต้อนรับกันมาเยือนไซปรัสครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สองทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม เอ ของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านจอร์เจียนะครับรั้งอันดับที่สี่ของตารางลงเล่นไปห้านัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามยิงห้าเสียสิบสามผลต่างลบแปดมีสี่คะแนนนะครับส่วนไซปรัสนะครับตอนนี้เป็นบ๊วยของกลุ่มอยู่อันดับที่หกลงเล่นไปหกนัดครับชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้หกยิงสองเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างลบสิบเก้ามีศูนย์คะแนนนะครับสถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันสี่ครั้งนะครับเป็นจอร์เจียที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและไซปรัสชนะได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดไซปรัสเปิดบ้านแพ้จอร์เจียหนึ่งต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านจอร์เจียนะครับเป็นการเตะอุ่นเครื่องในปี สองพันสิบเจ็ดนะครับจอร์เจียนะครับเปิดบ้านชนะไซปรัสหนึ่งต่อศูนย์อัตราการทำเงินนะครับแบ่งกันไปคนละสองครั้งและสี่ครั้งที่เจอกันนะครับจบสกอร์สูงไปสองครั้งและสกอร์ต่ำอีกสองครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการของจอร์เจียนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่เข้าวินไปหกจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับเปิดบ้านถล่มไทยไปแปดต่อศูนย์ในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ เล่นไปห้านัดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมแรกนะครับเปิดบ้านเสมอนอร์เวย์หนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สองบุกชนะไซปรัสหนึ่งต่อสองเกมที่สามนะครับบุกไปแพ้สกอตแลนด์สองต่อศูนย์เกมที่สี่เปิดบ้านแพ้สเปนนะครับหนึ่งต่อเจ็ดและนัดล่าสุดครับบุกไปแพ้นอร์เวย์สองต่อหนึ่งส่วนไซปรัสนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดล้มทุติการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แปดเข้าวินไปสองจบเกมสูงไปเก้าในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ เล่นไปหกนัดแพ้รวดทั้งหกนัดเกมแรกนะครับบุกแพ้สกอตแลนด์สามต่อศูนย์เกมที่สองเปิดบ้านแพ้จอร์เจียหนึ่งต่อสองเกมที่สามนะครับบุกไปแพ้นอร์เวย์สามต่อหนึ่งเกมที่สี่เปิดบ้านแพ้สกอตแลนด์ศูนย์ต่อสามเกมที่ห้านะครับบุกไปแพ้สเปนหกต่อศูนย์และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้นอร์เวย์ศูนย์ต่อสี่ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดกับจอร์เจียยิงยี่สิบสามเสียสิบแปดผลต่างบวกห้าเฉลี่ยได้ สองจุดสาม ลูกต่อเกมส่วนไซปรัสนะครับยิงแปดเสียสามสิบสองผลต่างลบยี่สิบสี่เฉลี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านไซปรัสน่าใช้งานซาบาลอฟซานิเซ่จอสมิคาตาเซ่คาวิชาคอรัสเคเรียส่วนไซปรัสวันนี้ส่งโยอานิสคูซูรอสแอนเดอร์สันคอเรอาและโบยานมิออฟสกี้นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้จอร์เจียนะครับต่อหนึ่งลูกครึ่งราคาสองลูกครึ่งกับสองอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับจอร์เจียชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ไซปรัสชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับที่เปิดมาราคาแรกให้จอร์เจียชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ไซปรัสชนะจ่ายอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สอง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับจอร์เจียถ้าต่อลูกครบครึ่งนะครับเจอสามครั้งผ่านได้หนึ่งครั้ง ส่วนไซปรัสนะครับถ้ารองลูกควบครึ่งเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้ง สูงในเลยสองลูกควบสองลูกครึ่งครับจอร์เจียเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยนะครับส่วนไซปรัสนะครับสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ทุกครั้งครับคู่นี้นะครับอยู่ในช่วงผลงานที่ห่วยแตกกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าถามว่าฝั่งไหนน้อยกว่าก็คงยกให้จอร์เจียแหละครับเพราะมีแต้มมากกว่าแถมสามแต้มที่พวกเขาเก็บได้ก็คือการเอาชนะคู่แข่งในวันนี้บวกกับการได้ลงเล่นในบ้านนะครับแถมได้กลับมาใช้งานผู้เล่นชุดใหญ่อีกด้วยมั่นใจโคตรๆเลยครับว่าแมตช์นี้รอเข้าวินสถานเดียวครับต่างจากไซปรัสผู้มาเยือนนะครับที่ฟอร์มการเล่นห่วยแตกไม่มีเปลี่ยนแปลงหลังจากการแพ้รวดมาหกนัดซ้อนและที่สำคัญก็คือทุกนัดเสียประตูอย่างน้อยสองเม็ดตลอดเลยนะครับอยู่ฝั่งต่อนะครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอต่อจอร์เจียนะครับในเรทหนึ่งลูกครึ่งครับฟันธงจอร์เจียชนะไซปรัสสองประตูต่อศูนย์จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่สองในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสาธารณเช็กนะครับเปิดสนามดูซานอารีนานะครับต้อนรับการมาเยือนหมู่เกาะแฟโรครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม E ของศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านเช็คนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางลงเล่นไปห้านัดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียห้าผลต่างบวกสองมีแปดคะแนนนะครับส่วนหมู่เกาะแฟโรนะครับตอนนี้เป็นบ๊วยของกลุ่มอยู่อันดับที่หกลงเล่นไปหกนัดครับชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงสองเสียสิบสองผลต่างลบสิบมีหนึ่งคะแนนนะครับสถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันสองครั้งนะครับเป็นเช็คนะครับที่เอาชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับเกมแรกเตะอุ่นเครื่องในปีสองพันยี่สิบสองนะครับเช็คเปิดบ้านเอาชนะหมู่เกาะแฟโรห้าต่อศูนย์เกมที่สองในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับเช็คบุกไปเอาชนะหมู่เกาะแฟโรศูนย์ต่อสามฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมสถิติการของเช็คนะครับชนะสี่เสมอสามแพ้สามเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปเจ็ดในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปห้านัดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมแรกนะครับเปิดบ้านชนะโปแลนด์สามต่อหนึ่งเกมที่สองบุกไปเสมอมอลโดวาศูนย์ต่อศูนย์เกมที่สามบุกชนะหมู่เกาะแฟโรศูนย์ต่อสามเกมที่สี่เปิดบ้านเสมอแอลเบเนียหนึ่งต่อหนึ่งและนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แอลเบเนียสามต่อศูนย์ส่วนทางด้านทีมเยือนหมู่เกาะแฟโรนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมสถิติการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้เจ็ดเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปสี่ในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปหกนัดนะครับชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้ห้าเกมแรกนะครับบุกเสมอมอลโดวาหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สองเปิดบ้านแพ้เช็กศูนย์ต่อสามเกมที่สามเปิดบ้านแพ้แอลเบเนียหนึ่งต่อสามเกมที่สี่นะครับบุกไปแพ้โปแลนด์สองต่อศูนย์เกมที่ห้านะครับเปิดบ้านแพ้มอลโดวาศูนย์ต่อหนึ่งและนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้โปแลนด์นะครับศูนย์ต่อสองฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับเช็คยิงสิบเก้าเสียสิบเอ็ดผลต่างบวกแปดเช็คได้ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมส่วนหมู่เกาะแฟโรนะครับยิงห้าเสียยี่สิบผลต่างลบสิบห้าเช็คได้ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเช็คน่าจะงานมิชานซาดิเล็กโทมัสซูเซกจันกุสตาส่วนหมู่เกาะแฟโรนะครับวันนี้ส่งเรเน่โจเอนเซนโยเนสบิลาทาริกและโจนไซมอนเอ็ดบันสันนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เช็คนะครับต่อสองลูกครึ่งราคาสอง สองลูกครึ่งกับสามอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเช็คชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ และหมู่เกาะแฟโรตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ห้า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สามลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาให้เช็คชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมู่เกาะแฟโรชนะจ่ายอยู่ที่ สิบแปด เท่าเลยนะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ แปดจุดแปด เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเช็คถ้าต่อสองลูกครึ่งนะครับเจอสามครั้งผ่านได้หนึ่งครั้ง ส่วนหมู่เกาะแฟโรนะครับถ้ารองสองลูกครึ่งนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งสูงในเรทสามลูกควบสามลูกครึ่งครับเช็คไม่เคยเจอราคานี้ส่วนหมู่เกาะแฟโรนะครับสูงสามควบสามลูกครึ่งนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สี่ครั้งครับแน่นอนนะครับว่าเกมนี้เจ้าบ้านเช็คดูเหนือกว่าทีมเยือนเยอะเลยนะครับแต่ผลงานในรายการนี้ช่วงหลังพวกเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะไม่ชนะใครมาสองเกมติดอย่างไรก็ดีนะครับพวกเขามีแต้มตามอันดับที่สองอย่างโปแลนด์แค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับเลยเชื่อว่าเกมนี้เช็คน่าจะเน้นแบบสุดๆแน่นอนครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นกับต่อสองลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่าเช็คนั้นแข็งแกร่งกว่ามากครับส่วนหมู่เกาะแฟโรนั้นยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นในรายการนี้เลยนะครับและเสียไปแล้วสิบสองเม็ดเลยมองว่าเกมนี้เช็คต้องการสามคะแนนครับและถ้าหากยิงได้เยอะก็มีโอกาสแซงโปแลนด์ขึ้นไปที่สองแบบยาวๆครับเกมนี้เลยมองว่าอยู่ฝั่งต่อนะครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับคุณเลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อเช็คนะครับในเลทสองลูกครึ่งครับฟันธงเช็คชนะหมู่เกาะแฟโรสามต่อศูนย์จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่สามในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับเป็นการพบระหว่างนอร์เวย์นะครับเปิดสนามอูเลวานสตาดิโอนะครับต้อนรับการมาเยือนสเปนครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม เอ ของศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับรั้งอันดับที่สามของตารางลงเล่นไปหกนัดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสิบเอ็ดเสียแปดผลต่างบวกสามมีสิบคะแนนนะครับส่วนสเปนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางลงเล่นไปห้านัดครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสิบแปดเสียสามผลต่างบวกสิบห้ามีสิบสองคะแนนนะครับสถิติเฮดทูเฮดคู่นี้เคยเจอกันห้าครั้งนะครับเป็นสเปนที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเอาชนะไปสี่ครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและนอร์เวย์ไม่เคยชนะสเปนได้เลยนะครับเกมล่าสุดสเปนเปิดบ้านชนะนอร์เวย์สามต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านนอร์เวย์นะครับย้อนไปเมื่อปีสองพันสิบเก้าคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งและฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นนอร์เวย์นะครับห้านัดล่าสุดกินตังสเปนไปได้สามครั้งคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลสูงนะครับเจอกันทีไรไม่ต่ำกว่าสามเมตรครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของนอร์เวย์นะครับชนะห้าเสมอสองแพ้สามเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปเจ็ดในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปหกนัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองเกมแรกนะครับบุกแพ้สเปนสามต่อศูนย์เกมที่สองบุกเสมอจอร์เจียหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สามเปิดบ้านแพ้สกอตแลนด์หนึ่งต่อสองเกมที่สี่เปิดบ้านชนะไซปรัสสามต่อหนึ่งเกมที่ห้าเปิดบ้านชนะจอร์เจียสองต่อหนึ่งและนัดล่าสุดกับบุกชนะไซปรัสศูนย์ต่อสี่ส่วนทางด้านสเปนนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดล้มทุกการชนะห้าเสมอสามแพ้สองเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปห้าในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปห้านัดครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งเกมแรกนะครับเปิดบ้านชนะนอร์เวย์สามต่อศูนย์เกมที่สองบุกไปแพ้สกอตแลนด์สองต่อศูนย์เกมที่สามนะครับบุกชนะจอร์เจียหนึ่งต่อเจ็ดเกมที่สี่เปิดบ้านถล่มไซปรัสหกต่อศูนย์และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะสกอตแลนด์มาสองต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับนอร์เวย์ยิงยี่สิบเสียสิบสองผลต่างบวกแปดเฉลี่ยได้สองลูกต่อเกมส่วนสเปนนะครับยิงยี่สิบสองเสียเจ็ดผลต่างบวกสิบห้าเฉลี่ยได้ สองจุดสอง ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านนอร์เวย์น่าจะใช้งานมาร์ตินโอดิการ์ดอเล็กซานเดอร์ซอรอสเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ส่วนสเปนนะครับวันนี้ใช้โรดี้เฟรันตอเรสและอันบาโรโมราต้านะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้สเปนนะครับบุกต่อครึ่งลูกราคาสองปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับนอร์เวย์ชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง สเปนชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับที่เปิดมาราคาได้ให้นอร์เวย์ชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง หนึ่งสี่ สเปนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่สาม ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับนอร์เวย์ถ้าลองครึ่งลูกนะครับเจอสี่ครั้งผ่านได้สองครั้งส่วนสเปนนะครับถ้าต่อครึ่งลูกเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งสูงในเรทสองลูกครึ่งครับนอร์เวย์เจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนสเปนนะครับสูงสองลูกครึ่งเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งครับเกมนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับสำหรับสเปนเพราะถ้าหากบุกเอาชนะได้สำเร็จนะครับก็จะมีแต้มเทียบกับจ่าฝูงทันทีจึงทำให้นัดนี้กระทิงดุพร้อมงัดไม้เด็ดทุกอย่างที่มีเลยครับขณะที่นอร์เวย์เจ้าถิ่นนะครับว่าไปนัดนี้ก็เหมือนชี้ชะตาพวกเขาเหมือนกันนะครับว่าจะได้ลุ้นติดอันดับที่ หนึ่งถึงสอง เพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่แต่ดูจากทีมที่ต้องเจอที่เหลือนะครับดันเป็นตัวท็อปของกลุ่มทั้งหมดคงลุ้นยากหน่อยครับยิ่งถ้าวันนี้ไม่มีแต้มก็หมดสิทธิ์ลุ้นด้วยประการทั้งปวงเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่สเปนนะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงสเปนชนะนอร์เวย์สองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับไปกันที่คู่ที่สี่ในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเวลส์นะครับเปิดสนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนโครเอเชียครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม ดี ของศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านเวลส์นะครับรั้งอันดับที่สี่ของตารางลงเล่นไปห้านัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงหกเสียเจ็ดผลต่างลบหนึ่งมีเจ็ดคะแนนนะครับส่วนโครเอเชียนะครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่สองลงเล่นไปห้านัดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียสองผลต่างบวกเจ็ดมีสิบคะแนนนะครับสถิติตัวห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นโครเอเชียที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเอาชนะไปสามครั้งนะครับเสมอกันสองครั้งและเวลไม่เคยชนะโครเอเชียได้เลยนะครับเกมล่าสุดโครเอเชียเปิดบ้านนะครับคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบ้านเวลนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งและฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นโครเอเชียนะครับห้านัดล่าสุดกินตังเวลไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดส่วนใหญ่จบต่ำไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุนการของเวลนะครับชนะสามเสมอสามแพ้สี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับเปิดบ้านชนะยิบรอลตาสี่ต่อศูนย์ในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปห้านัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมแรกนะครับบุกเสมอโครเอเชียหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สองเปิดบ้านชนะลัตเวียหนึ่งต่อศูนย์เกมที่สามนะครับเปิดบ้านแพ้อาร์เมเนียสองต่อสี่เกมที่สี่บุกไปแพ้ตุรกีสองต่อศูนย์และนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะลัตเวียสองต่อศูนย์ส่วนโครเอเชียนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุนการชนะสี่เสมอสี่แพ้สองเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปสี่ในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปห้านัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมแรกเปิดบ้านเสมอเวลหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สองบุกชนะตุรกีศูนย์ต่อสองเกมที่สามเปิดบ้านถล่มลัตเวียห้าต่อศูนย์เกมที่สี่บุกชนะอาร์เมเนียศูนย์ต่อหนึ่งและนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ตุรกีศูนย์ต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับเวลยิงสิบเอ็ด เสียสิบสามผลต่างลบสองเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมส่วนโครเอเชียนะครับยิงสิบสามเสียแปดผลต่างบวกห้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเวลน่าใช้งานชาลีซาเวสเลียมคัลเลนคีเฟอร์มัวส่วนโครเอเชียนะครับวันนี้ใช้มาเตโอโควาซิสมาซาโรโบโซวิสและลูก้าโมดริชครับเป็นสามประสานแดนกลางในค่ำคืนนี้ครับสำหรับในราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โครเอเชียบุกต่อครึ่งลูกราคาสองครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเวลชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า โครเอเชียชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกราคาสองอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เวลชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้ ห้าสาม โครเอเชียชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเวลถ้ารองครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งส่วนโครเอเชียนะครับถ้าต่อครึ่งลูกเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งสูงใน rate สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเวลเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนโครเอเชียนะครับสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญเลยของทั้งสองทีมนะครับเพราะมีผลต่อการลุ้นเข้ารอบไปเตะยูโรสองพันยี่สิบสี่รอบสุดท้ายซึ่งส่วนตัวมองว่าโครเอเชียผู้มาเยือนนะครับมีลุ้นเข้าวินได้มากกว่าถ้าดูจากขุมกำลังและผลงานโดยรวมนะครับยิ่งวันนี้มีการปรับทัพให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับยิ่งมั่นใจว่านัดนี้พร้อมเข้าวินแบบสุดๆแล้วครับขณะที่เวลเจ้าบ้านนะครับเพิ่งฟอร์มดีในช่วงหลังๆนี้เองครับแต่ดูเหมือนจะช้าไปนะครับเพราะโปรแกรมที่เหลือต้องเจอกับทีมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับจึงมองว่าแมตช์นี้นะครับถ้าไม่ top form จริงๆยังไงก็รอดยากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อโครเอเชียนะครับใน rate ครึ่งลูกครับฟันธงโครเอเชียบุกชนะเวลสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ห้านะครับในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่เป็นการพบระหว่างโปแลนด์นะครับเปิดสนามสตาดิโอนาโรโดวีนะครับต้อนรับการมาเยือนมอลโดวาครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม E ของศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านโปแลนด์อยู่อันดับที่สองลงเล่นไปหกนัดครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สามยิงแปดเสียแปดผลต่างเป็นศูนย์มีเก้าคะแนนนะครับส่วนมอลโดวานะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางลงเล่นไปห้านัดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงห้าเสียห้าผลต่างเป็นศูนย์มีแปดคะแนนนะครับสถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันห้าครั้งนะครับเป็นโปแลนด์ที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและมอลโดวาชนะได้หนึ่งครั้งนั่นก็คือเกมล่าสุดกับมอลโดวาเปิดบ้านชนะโปแลนด์สามต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านโปแลนด์นะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปีสองพันสิบสองในรายการเวิลด์คัพนะครับเป็นโปแลนด์นะครับที่เปิดบ้านชนะมอลโดวาสองต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นโปแลนด์นะครับห้านัดล่าสุดกินตังมอลโดวาไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดส่วนใหญ่จบต่ำไปสี่ครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมตัวการของโปแลนด์นะครับชนะห้าเสมอศูนย์แพ้ห้าเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปสามในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปแล้วหกนัดนะครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สามเกมแรกบุกแพ้เช็คนะครับสามต่อหนึ่งเกมที่สองเปิดบ้านชนะแอลเบเนียหนึ่งต่อศูนย์เกมที่สามนะครับบุกแพ้มอลโดวาสามต่อสองเกมที่สี่เปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโรสองต่อศูนย์เกมที่ห้านะครับบุกไปแพ้แอลเบเนียสองต่อศูนย์และนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะหมู่เกาะแฟโรศูนย์ต่อสองส่วนมอลโดวานะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดล้มทุกการชนะสามเสมอสามแพ้สี่เข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับบุกแพ้สวีเดนสามต่อหนึ่งในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปห้านัดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมแรกนะครับเปิดบ้านเสมอหมู่เกาะแฟโรหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สองเปิดบ้านเสมอเช็คศูนย์ต่อศูนย์เกมที่สามนะครับบุกแพ้แอลเบเนียสองต่อศูนย์เกมที่สี่เปิดบ้านชนะโปแลนด์สามต่อสองและนัดล่าสุดครับบุกไปชนะหมู่เกาะแฟโรศูนย์ต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดกับโปแลนด์ยิงสิบสองเสียสิบสามผลต่างลบหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมส่วนมอลโดวานะครับยิงสิบเสียสิบหกผลต่างลบหกเฉลี่ยได้หนึ่งลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านโปแลนด์น่าจะใช้งานแมตตี้แคสเซบาเตียนชิมันสกี้เปียเตอร์ซินิสกี้ส่วนมอลโดวานะครับวันนี้ส่งวลาดิสลาบาโบโกรวาดิมราตาและอีออนนิโคเอสคูนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเลราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โปแลนด์นะครับต่อลูกครึ่งกบสองราคาสอง สองลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโปแลนด์ชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด มอลโดวาชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเเก้าแปด ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดือนนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งครับสามราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โปแลนด์ชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด มอลโดวาชนะจ่ายอยู่ที่ เก้าจุดหก เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโปแลนด์ถ้าต่อสองลูกนะครับเจอสองครั้งไม่เคยผ่านได้นะครับเสมอทั้งสองครั้งส่วนมอลโดวานะครับถ้ารองสองลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งสูงในเลทสองลูกครึ่งกับสามนะครับโปแลนด์เจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สี่ครั้งส่วนมอลโดวานะครับสูงสองลูกครึ่งกับสามเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งครับเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับลงเล่นไปหกนัดเก็บชัยชนะได้สามเกมรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่มยังมีโอกาสพลิกโดนแซงได้ตลอดเวลาครับดังนั้นเกมที่เหลือหลังจากนี้นะครับพวกเขาต้องสู้เต็มที่หากหวังจะเข้ารอบแล้วครับส่วนทีมเยือนมอลโดวานะครับผลงานหกนัดแรกนะครับพวกเขาคว้าชนะได้สองเกมรั้งอันดับที่สี่ของตารางตามโปแลนด์แค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นครับต่อลูกครึ่งกับสองแนะนำให้ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะเกมนี้โปแลนด์ขาดกองหน้าคนสำคัญนะครับดังนั้นประสิทธิภาพในการถล่มตะข่ายย่อมลดลงอย่างแน่นอนครับบวกกับมอลโดวานะครับก็เป็นบอลที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเจอกันครั้งล่าสุดก็เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเจ้าบ้านไปด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้เลยมองว่ามอลโดวานะครับไม่น่าแพ้จากมุมมองนักลงทุนนะครับอยู่รองมองว่ามีโอกาสที่รับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองมอลโดวานะครับในเลทลูกครึ่งครบสองครับฟันธงคู่นี้เสมอกันสองต่อสองจัดไปครับ และคู่ที่หกคู่สุดท้ายในวันนี้ในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรมาเนียนะครับเปิดสนามนาติโนอาร่านะครับต้อนรับการมาเยือนของอันดอร่าครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม ไอ ของศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านโรมาเนียนะครับรั้งรองจ่าฝูงของตารางอยู่อันดับที่สองลงเล่นไปเจ็ดนัดครับชนะสามเสมอสี่แพ้ศูนย์ยิงเก้าเสียสี่ผลต่างบวกห้ามีสิบสามคะแนนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอันดอร่านะครับตอนนี้บ๊วยของกลุ่มอยู่อันดับที่หกลงเล่นไปเจ็ดนัดครับชนะศูนย์เสมอสองแพ้ห้ายิงสามเสียสิบสามผลต่างลบสิบมีสองคะแนนนะครับสถิติให้ตัวห้านัดหลังสุดที่คุณนี้เจอกันนะครับเป็นโรมาเนียที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเอาชนะทั้งห้าเกมรวดครับเกมล่าสุดอันดอร่าเปิดบ้านแพ้โรมาเนียศูนย์ต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านโรมาเนียนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปีสองพันสิบสองในศึกเวิลด์คัพนะครับเป็นโรมาเนียนะครับที่เปิดบ้านชนะอันดอร่าสี่ต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นโรมาเนียนะครับห้านัดล่าสุดกินตังอันดอร่าไปได้สี่ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบสูงไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของโรมาเนียนะครับชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปห้าในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปเจ็ดนัดครับชนะสามเสมอสี่ไม่เคยแพ้ใครเกมแรกนะครับบุกชนะอันดอร่าศูนย์ต่อสองเกมที่สองเปิดบ้านชนะเบลารุสสองต่อหนึ่งเกมที่สามบุกเสมอโคโซโวศูนย์ต่อศูนย์เกมที่สี่บุกเสมอสวิตเซอร์แลนด์สองต่อสองเกมที่ห้าเปิดบ้านเสมออิสราเอลหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่หกเปิดบ้านชนะโคโซโวสองต่อศูนย์และนัดล่าสุดกับบุกไปเสมอเบลารุสนะครับศูนย์ต่อศูนย์ส่วนอันดอร่านะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการค่อนข้างเลวร้ายเลยนะครับชนะศูนย์เสมอสามแพ้เจ็ดเข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปหนึ่งในรายการยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นไปเจ็ดนัดครับชนะศูนย์เสมอสองแพ้ห้าเกมแรกเปิดบ้านแพ้โรมาเนียศูนย์ต่อสองเกมที่สองนะครับบุกเสมอโคโซโวหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สามเปิดบ้านแพ้สวิตเซอร์แลนด์หนึ่งต่อสองเกมที่สี่บุกไปแพ้อิสราเอลสองต่อหนึ่งเกมที่ห้านะครับเปิดบ้านเสมอเบลารุสศูนย์ต่อศูนย์เกมที่หกนะครับบุกแพ้สวิตเซอร์แลนด์สามต่อศูนย์และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้โคโซโวนะครับศูนย์ต่อสามฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดกับโรมาเนียยิงสิบเก้าเสียเจ็ดผลต่างบวกสิบสองเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมส่วนอันดอร่านะครับยิงสี่ สี่สิบหกผลต่างลบสิบสองเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกม สิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้จะว่าโรมาเนียนะครับน่าจะงานรัสวานมาริน นิโคลัสแตนซิล เดนิสดากัส ส่วนอันดอร่านะครับวันนี้ใช้เอริกวาริสรามอส มาร์คเรเบส และริชาร์ดเฟอร์นันเดสนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โรมาเนียนะครับต่อสองควบครึ่งราคาสอง สองลูกครึ่งอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโรมาเนียชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง และอันดอร่าตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดศูนย์สาม ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สามลูกราคาสองอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โรมาเนียชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด อันดอร่าชนะจ่ายอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง เท่านะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ แปดจุดสี่สอง ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโรมาเนียถ้าต่อสองควบครึ่งครับเจอสี่ครั้งผ่านได้สองครั้งส่วนอันดอร่านะครับถ้ารองสองควบครึ่งครับเจอสามครั้งผ่านได้สองครั้งสูงในเลทสามควบครึ่งนะครับโรมาเนียเจอราคานี้สี่ครั้งผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนอันดอร่านะครับสูงสามควบครึ่งเจอสองครั้งผ่านได้ทั้งหมดครับเจ้าบ้านโรมาเนียนะครับนัดล่าสุดทำได้แค่เสมอเบลารุสทั้งที่ครองเกมไม่ได้ตลอดโอกาสพังประตูนัดนี้มีถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งยิงเข้ากรอบห้าทว่าจังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมครับส่วนทางฝั่งอันดอร่านะครับเกมล่าสุดโดนโคโซโวสอยมาสามต่อศูนย์ตลอดทั้งเกมนะครับอันดอร่าโดนนวดเกมรุกไม่มีจังหวะทดสอบคู่แข่งนัดนี้มาเยือนโรมาเนียนะครับน่าจะเจอศึกหนักอีกเป็นนัดที่อันดอร่าต้องทำงานหนักอีกครั้งในเกมรับนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโรมาเนียจังหวะสุดท้ายยิงทิ้งยิงขว้างไม่น่าจะชนะอันดอร่าแบบถล่มทลายครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่อันดอร่านะครับในเลทสองควบครึ่งครับฟันธงโรมาเนียชนะอันดอร่าหนึ่งต่อศูนย์จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้ครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกต่อจอร์เจียนะครับหนึ่งลูกครึ่งคู่ที่สองต่อเช็กสองลูกครึ่งคู่ที่สามต่อสเปนครึ่งลูกคู่ที่สี่ต่อโครเอเชียครึ่งลูกคู่ที่ห้ารองมอลโดวานะครับลูกควบครึ่งและคู่ที่หกรองอันดอร่านะครับสองควบครึ่งและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ